ครับพี่ทวีต่อเลย
ผมคิดว่า คือคือเรื่องเหมืองคลาเนี่ยผู้อภิปรายนำเสนอข้อมูลดีนะ
ครับ ใช่ใช่
แต่ผมคิดว่าประเด็นมันล้าไปนิดหนึ่งแล้วแล้วก็อีกอย่าง
อ่าฮะ
ครับ
ไม่แฟร์รัฐบาลเหมือนกัน
ครับ
ในความรู้สึกผมนะแต่รัฐบาลก็ทำไม่ถูกในเรื่องของกระบวนการเนี่ย
อืม อืม ใช่ อันนี้เห็นด้วยอ่า
อ่า
อันนี้เรื่องผ่านไป
ครับ
ในพรรคก้าวไกลผมคิดว่าเขามีความตั้งใจนะ
ครับ เออ
อ่า
แต่อาจจะเป็นมวยใหม่อาจจะวิธีนำเสนอเรื่องต่างๆอ่ะ
ครับ อือฮึ
แต่เห็นหลายๆครั้งเห็นหลายต่างที่ อธิบายอย่างจนะเนี่ยฮะ
อืม
พูดมาดีๆเนี่ยนะ
อืม
แล้วไปเขาไปพลาดถูกเขาไปไปย้ำตอกย้ำเรื่องเก่าของของรัฐมนตรีมหาดไทย เลยทำให้รัฐมนตรีมหาดไทยซึ่งเก๋าเกมกว่าเนี่ยคุณนิพนธ์เนี่ยเก๋าเกมกว่า
ครับ ใช่
เลยพูดแต่อบจ
เออ
เออ
จะพูดแต่เรื่องรถดับเพลิงซึ่งประเด็นมันไม่ใช่ตรงนั้นไง
เออ
เออ
เพราะว่าเขาพยายามไล่ประเด็นมาโอเคแล้ว นะฮะไล่ประเด็นมาโอเคแล้วแต่ปรากฏว่า
ขี่ม้าเลือกค่ายจนแบบลื่นหัวทิ่มหัวตำเอง <chuckles> ครับ
ไปเจอเก่าไปเจอมวยเก่าอะไรต่างๆ
เออ
อ่า
แต่เห็นความตั้งใจเห็นความพยายามอยู่ว่า
ฮะ
ครับ
เรื่องข้อมูลเรื่องต่างๆหรืออย่างคุณวิโรจน์ผมคิดว่าเขาอธิบายเรื่องวัคซีนกับคุณอนุทินเนี่ย
อืม อ่าฮะ ครับ
ชัดนะ
อืม
พวกทำนองอาจจะดูเร่าร้อนไปหน่อยแต่ว่า
อ่า
ครับ
การเปรียบเทียบผมฟังผมยังถึงเอออะไรต่างๆพวกนี้ผมว่ามันก็เป็นนิมิตหมายที่ดีแต่ก็มีหลายอันที่เห็นด้วยกับคุณ
อืม ครับ อืม อือฮึ
สุปันว่าอ่าก็ มวยใหม่อะสเปซสปะหรืออะไรต่างๆ
อืม
อ่า
นะฮะ
ครับ
และในขณะเดียวกันเนี่ยผมคิดว่า สิ่งที่รัฐบาลคือฝ่ายรัฐบาลคือ แต่คนประท้วงนะฮะสามสี่คน
อืม
อ่า
อันนั้นผมคิดว่า
ครับ
นั่นแหละ
ทำลายบรรยากาศในการอภิปรายมาก
อืม ครับ
ความจริงเนี่ยมันต้องเป็นให้โอกาสได้ให้ประชาชนได้รับทราบข้อมูล
อือฮึ
ครับ
อ่า
อืม
งั้นโดยรวมผมคิดว่าพรรคฝ่ายค้านก็ถือว่าทำหน้าที่ในระดับหนึ่ง
อืม
นะและการตอบเนี่ยรัฐมนตรีอาจจะตอบไม่ค่อยตรงคำถามเท่าไหร่
อ่า
ให้คะแนนกันนะถ้าเป็นฟุตบอลให้คะแนนผมคิดว่า ฝ่ายค้านอาจจะอ่าเจ็ด
อืม
ฝ่ายรัฐบาลอาจจะห้าอะไรตรงนี้นะครับ
อืม
อ่า
ครับ
ครับ
อืม
นายกของเราสิครับตอนแรกก็ทำท่าจะมาดีๆนะแต่มาพลาดไอ้ตรงที่เดินหนีนะ
อืม สะบัดก้นเดินออก
อ่าไอ้ตรงนี้มันมัน
ครับ
ผมคิดว่านักการเมืองที่หัวเราะเนี่ย
อืม
ก็ไม่มีวุฒิภาวะ
ครับ
อืม
นะฮะเพราะว่าบรรยากาศนี้คุณต้องฟัง
อืม
ครับ
นะการหัวเราะอย่างนั้นแล้ว นักการเมืองผู้หญิงคนนั้นก็รู้สึกจะมีปัญหาเรื่องอย่างนี้ตลอด
อือฮึ
อืม
แม้แต่การใช้คำกับท่านนายกก็ไม่ถูกคำว่าหน้าด้านหรือคำว่าด้านเนี่ย
ครับ อืม อืม
ซึ่งผมคิดว่าไม่ควรจะใช้กับนักการเมืองเอ้ยนักการเมืองไม่ควรจะใช้เพราะว่า
ครับ อือฮึ
คนฟังทั้งประเทศ
ครับ
นะแล้วก็เป็นนักการเมืองของคนรุ่นใหม่อย่างเงี้ยนะฮะ
อืม ครับ
อืม
ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าไม่ไม่ไม่ควรแล้วก็
ใช่
ครับ
ผมฟังเอ๊ะทำไมนักการเมืองก็พูดอย่างนั้นด้านอะไรเงี้ยฮะ
อืมอืม
อืม
คุณเฉลิมเองแกพูดโป๊กว้าโวยวายแกไม่เคยพูดหยาบนะ
แต่ยังไม่เคยใช้คำแบบนี้เลยนะ
อ่าไม่เคยกับ
ใช่ใช่ใช่ ครับ
นะอาจจะ
อือฮึ
น้ำเสียงอาจจะดูขึงขังแต่ไม่ได้มีอย่างนี้
เออ
นะผมคิดว่าเนี่ยคนรุ่นใหม่แต่ว่าเออกับใช้คำอย่างนี้ซึ่งผมคิดว่า
อืม
มันเป็นตัวอย่างไม่ดีของเยาวชนแล้วก็การที่นั่งหัวล้อกันเนี่ย
อืม
ไม่เก็บผู้พูดโอเคนายกที่หัวล้อเพราะว่านายกอาจจะพูดไม่รู้เรื่องก็ได้อันนี้
ครับ ครับ
แต่คุณต้องฟังนะฮะ
อืม
อื
แต่ในขณะที่นายกเองผมคิดว่าท่านก็พลาดอ่ะ
อืม
เพราะอะไรครับเพราะว่า มันสะท้อนว่าท่านไม่ได้ไม่ได้คิดจะมาจากการเลือกตั้งไม่เคยมาจาก
คือ
อืม
การเลือกตั้งไอ้ความผูกพันกับประชาชนไม่มี
ครับ
เพราะท่านคิดว่าท่านจะตอบคนสี่ห้าคนที่นั่งหัวเราะเนี่ย
อือฮึ อืม
อ่า
แต่พอเขาหัวไม่ฟังเขาหัวเราะก็เลยโมโห
ครับ
แต่ต้องพูดกับคนทั้งสภาในขณะเดียวกันต้องพูดกับคนไทยทั้งประเทศ
ประชาชน ใช่
อ่า
ครับ
จะไปสนใจอะไรคนหัวเราะสี่ห้าคน
อืม
คือต้องต้องพูดผ่านประธานสภาไปยังพี่น้องประชาชน
นะ ใช่
อะฮะ
อ่า
ครับ
ใช่
คือถ้ามองอย่างพี่ทวีมองผมมองว่าในส่วนของสสที่หัวเราะเนี่ยนะครับก็ไม่มีวุฒิภาวะอยู่แล้ว
อืม
ใช่ใช่ใช่เห็น
อะฮะ
อ่าแต่พอพอนายกเดินหนีนี่ผมว่าวุฒิภาวะผู้นำเราอยู่ตรงไหนของนายกอยู่ตรงไหน
ด้วยครับ
เออครับ
ใช่อันนี้เห็นด้วยกันครับเห็นด้วยเพราะว่า
มันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ตกลงมันมันประชาชนจะพึ่งพาใคร
อืม
มันสะท้อนอะไรรู้ไหมครับมันเป็นเรื่องใหญ่นะ
<laughs> ครับ เออ
อ่า
หลายคนอาจจะไม่คิดว่าเป็นเรื่องใหญ่แต่สำหรับผมมองว่าเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะอะไรครับ
ใช่ ใช่
ครับ
นั่นแสดงว่าคุณเนี่ยมีบุคลิกของคนที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งมาจากทหารน่ะ
ครับ อา
ครับ
คือสะท้อนถึงจิตสำนึกที่ยัง ยังยัง
ครับ
เอ่อ ถูกปกคลุมด้วย ด้วยอำนาจนิยม
ครับ
อะฮะ
แล้วมันสะท้อนถึงนโยบายหลายๆอย่างที่ออกมาไง
ครับ เออ ครับ
ที่คุณศักดิ์ชัยพูดถึงว่าทำไม
อืม
ไม่พูดถึงปัญหาที่
อืม อืม
คนมาตากแดดตากร้อน
ครับ
คุณเห็นไหมครับว่าตั้งแต่มีชิมช็อปใช้มาตั้งแต่สมัยเก่าๆมาอะไรมาเนี่ย
เออ ครับ
ปัญหาการทุจริตปัญหาการรั่วไหลปัญหาอะไรต่างๆออกมาเนี่ย
อืม อืม ครับ
คุณเห็นนายกไหมว่าหรือรัฐบาลรัฐมนตรีรัฐบาลของคสช.จนถึงรัฐบาลของมาจากเนี่ยเคยคิดจะแก้ปัญหาไหมว่าครั้งหน้าจะไม่ให้เกิด
อืม ครับ เออ ครับ เกิดซ้ำเกิดซากไง
เกิดซ้ำเกิดซากวันนี้มีข่าวหนังสือพิมพ์รายวันโรงแรมพันกว่าแห่งที่ทุจริต
ใช่ ครับ เออ ครับ
นี่เลยครับเพราะว่าไอ้จิตสำนึกของคนที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งไงไม่ได้มีความผูกพันประชาชนคือว่า
อือฮึ อืม
นโยบายรัฐบาลต้องดีต้องถูก
อืม ครับ
ฝ่ายค้านไม่มีสิทธิ์พูดประชาชนไม่มีสิทธิ์ร้องเรียน
อา
นี่คือวิธีคิดซึ่งทุกคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องเล็กๆแต่นี่คือมโนสำนึกนะ
ครับ อืม
อันนี้ผมคิดว่า ไม่มีความอดทนแล้วก็อย่าลืมแล้วต่อไปผมเชื่อมั่นผมทายไว้เลยว่าเขาต้องผลักดันชนะเหมือนผลักดัน
ครับ
อี ซี
อ๋อ
เพราะอะไรเพราะเขาคิดว่าเนี่ยเป็นนโยบายรัฐบาลรัฐบาลมีหน้าที่ให้นโยบายประชาชนต้องรับ
ครับ
ครับ
รัฐบาล
พี่ทวีคิดว่าจะผลักดันได้สำเร็จเหรอจะนะเนี่ย ผม ผมเห็นภาพแทนทาลัมมันลอยมาเลยนะ ถ้า ถ้าคุณใช้ความเกรี้ยวกราดเข้าไปกดดันตรงจะนะเลยนะ อารมณ์แทนทาลัมมันจะเกิดเลยนะพี่ทวี
ก็คือคือคือเขาผลักดันแน่แต่ว่าได้หรือไม่มันก็อยู่ที่การต่อสู้กันใช่ไหมครับ
อ่าฮะ ครับ เออ ครับใช่
ตอนแทนทาลัมเนี่ยตอนแทนทาลัมเนี่ยเขาก็ผลักดันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
แต่เขาแล้วเขาไม่คิดจะเกิดว่ามีการเผาโรงงานแทนทาลัม
ครับ
นะฮะ
เออ
คือ
ครับ
เหมือน อี อี ซี อ่ะ
เออ
ทุกวันนี้ก็ยังผลักดันอยู่เพราะว่า
อืม
คิดว่าเป็นโครงการของรัฐบาล
อือฮึ ครับ
นะฮะว่าเป็นโครงการของรัฐบาลฉันให้คุณคุณต้องรับ
เออ
มันอันประเด็นประเด็นนี้เป็นประเด็นเดียวกับที่เดินออกนอกสภาครับ
อืม อ๋อ
เพราะไม่มีความผูกพันไม่มีความสนไม่มีความผูกพันกับประชาชน
โอ้ ครับอืม
ไม่ ไม่ได้ ประชาชนจะฟังหรือไม่ฟังไม่สนใจ
อืม
เมื่อเมื่อสสไม่พูดก็ไม่อยากพูดทั้งที่ประชาชนนับสิบสิบล้านอาจจะอยากฟังนายกพูดก็ได้
เออ ใช่ใช่ใช่
นี่นี่คือผมคิดว่าอย่างที่คุณสุปานพูดถึงว่าวุฒิภาวะผู้นำอยู่ไหน
อืม ครับ
กลายเป็นว่า คุณตกเป็นเหยื่อของสส ไม่มีวุฒิภาวะสี่ห้าคนที่นั่งหัวเราะกันนะ
เออ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
คุณสอนเลยคุณจริงถือโอกาสอย่างเงี้ยสอนมวยไปเลย
อืม
นะฮะสอนเลยว่านี่ผมพูดกับประชาชนคุณเป็นตัวแทนประชาชน
ครับ
นะต้องนิ่งนะฮะ
อืม อืม
คุณอนันต์ปัญญาชุนเคยให้สัมภาษณ์ผมนะ
ครับ
บอกผมเคยถามว่าท่านเวลาท่านพูดกับสื่อท่าน
อืม
ทำไมถึงมีวิธีการพูดมัดใจสื่อได้
อืม
ท่านบอกว่าผมไม่พูดกับสื่อเลยที่สัมภาษณ์ผมพูดกับประชาชน
อืม อ่าฮะ
ผมแค่
ครับ
ให้ไมค์สื่อผ่านแค่ใช้ไมค์ของสื่อผ่านไปประชาชนนี่เอง
ก็ก็สื่อ